หลังจากที่นายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะนายสมพรชัยบางยางได้แถลงข่าวการจัดการแข่งขันศึกอาเซียนกรังด์ปรี 2022 ครั้งที่ 2 ถ้าทุกคนอยากฟังรายละเอียดฟังคลิปที่แล้วนะคะ มีบทสัมภาษณ์ของนักกีฬาค่ะชุดหลักอย่างเพียวอัจฉราพรคงยศนะคะ กล่าวว่าตนเองจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันศึกอาเซียนกรังด์ปรีในครั้งนี้ค่ะ หลายๆคนคงจะทราบนะคะว่ารายชื่อแมตช์ที่แล้วทัวร์นาเมนต์ที่แล้ว AVC Cup 2022 นะคะ ไม่มีชื่อเพียวอัจฉราพรคงยศ หลายๆคนก็ถามว่าเพียวเป็นอะไร โค้ชด่วนก็แค่บอกว่าเลือกนักกีฬาที่มีร่างกายที่สมบูรณ์ ต่างคนก็ต่างคิดไปว่าร่างกายของเพียวต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆ บาดเจ็บอะไรแน่ๆเลย แล้ววันที่มีการแถลงข่าวยูโรนะคะ ที่นายกสมาคมนายสมพรใช้บางอย่างมาเป็นประธานในโครงการของยูโรเนี้ยนายกก็ได้กล่าวว่าเพียวมีอาการบาดเจ็บทางฝ่าเท้า แล้วก็มีอาการเท้าบวมนะคะ ก็ทำให้ไม่สามารถไปเข้าร่วมการแข่งขัน AVC ครับได้ ซึ่งก็โอเคแล้วค่ะที่ให้เพียวอัจฉราพรคงยศพัก ลองไปฟังบทสัมภาษณ์ของครั้งที่แล้วกันเลยนะคะ ที่นายกได้ให้บทสัมภาษณ์ไว้ฟังให้จบนะคะทุกคน
ในส่วนของเพียวนะครับ เพียวอัจฉราพรเนี่ยก็ช่วงนั้นก็มีการเจ็บ นิ้วนะฮะนิ้วเท้าหน่อยหนึ่งจากการที่หมอได้ตรวจดูก็ เป็นอาการบวมปวดนะครับก็เลยทางโค้ชก็ตัดสินใจว่าไม่ให้ไปให้อยู่ทำกายภาพเพื่อจะได้ทำให้หายกลับมาเล่นได้ตามปกติ
นายกได้พูดไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ว่าที่ไม่มีรายชื่อ AVC ครับของอัจฉราพรคงยศเพราะอัจฉราพรคงยศมีอาการบาดเจ็บที่เท้า และเมื่อวานค่ะที่มีการแถลงข่าวศึกอาเซียนกรังด์ปรีเพียวอัจฉราพรคงยศได้ให้สัมภาษณ์ว่าตนจะไม่ลงแข่งขันในรายการศึกอาเซียนกรังด์ปรีในครั้งนี้ เพราะร่างกายยังไม่ดีพอ คือถ้าลงมาแข่งขันก็อาจจะช่วยทีมได้ไม่มาก ดังนั้นก็เลือกที่จะไม่ลงดีกว่า และไปเจอในชิงแชมป์โลกค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ เพียวอัจฉราพรคงยศเป็นผู้เล่นชุดหลักที่อยู่คู่กับแนนทัดดาวนะ ที่เก็บตัวอยู่ที่แคมป์ทีมชาติที่กรุงเทพตั้งแต่ก่อน AVC ครับเริ่มต้นขึ้น ยาวไปจนถึงเนี่ยอาเซียนกลางปีเพียวก็ยังไม่ลงการแข่งขัน แล้วก็จะยาวไปจนถึงชิงแชมป์โลกถึงจะได้เห็นเพียวอัจฉราพรคงยศอย่างเต็มตัว และเดี๋ยวแอดมีอะไรจะบอกค่ะ ไปฟังคำพูดของเพียวอัจฉราพรคงยศกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ ดีขึ้นค่ะ 80-90%แล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ครับตอนนี้ก็คือเริ่มกลับมาซ้อมกับทีม
ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าระบบทีมแล้วค่ะ ก็ไม่ได้ห่างหายจากการเล่นบอลหรือว่าพักไปเลยค่ะ ก็ยังวนเวียนอยู่บนสนามค่ะ
ในศึกชิงแชมป์อาเซียนนี้จะกลับมาช่วยทีม
ก็ตัวหนูเองนะคะก็อยากจะไปอาเซียนกลางปีเหมือนกันค่ะแต่ก็อยากให้ร่างกายตัวเองแบบ 100% เพื่อที่จะเตรียมตัวไปแข่งชิงแชมป์โลกน่าจะดีกว่าค่ะน่าจะเป็นผลดีต่อทีมแล้วก็ต่อตัวเองมากกว่าค่ะ
อยากจะฝากอะไรแฟนๆแฟนคลับ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะถึงหนูจะไม่ได้แข่งรายการอาเซียนกลางปีค่ะก็ยังอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงชาวไทยค่ะเพราะว่าหลังจากแมตช์อาเซียนกลางปีก็ยังมีแมตช์สำคัญก็คือชิงแชมป์โลกค่ะก็อยากให้ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจพวกเราเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่แหละค่ะบทสัมภาษณ์ของเพียวอัจฉราพรคงยศที่ให้สัมภาษณ์ต่อจากนายสมพรใช้บางอย่างนะคะว่าร่างกายของตนเอง 80-90% แล้วก็พร้อมแล้ว แต่ว่าขอฝึกซ้อมดีกว่า คือไม่ลงแข่งขันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ดีกว่า เพราะว่าเหมือนอยากจะให้ร่างกายสมบูรณ์แบบ 100% และไปแข่งชิงแชมป์โลกเลย การที่เพียวไม่ได้ลงแข่ง 100% นะคะ มันจะมีผลดีกับทีมมากกว่า คือคำนี้มันอาจจะพูดไปหมายถึงว่ามีผลดีทั้งในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่จะมาถึงเนี้ยมากที่สุดค่ะ แอดเลยบอกว่าเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยแหละค่ะ โค้ชด่วนทำไว้เป็นไพ่ลับแน่ๆ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ทุกคนว่าไพ่ลับของโค้ชด่วนจะมีใครบ้าง นี่พอมาได้ยินเพียวอัจฉราพรคงยศไม่ลงแข่งขันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ก็รู้สึกว่าใจชื้นนะที่เรายังมีผู้เล่นที่เหมือนเก็บฟอร์มเก็บอะไรไว้เป็นไพ่ลับไว้ในการไปเปิดในชิงแชมป์โลก เพราะด้านกลยุทธ์ต่างๆ แท็กติกเทคนิคต่างๆ นักกีฬาและโค้ชพูดอยู่ประจำว่าเราไม่สามารถเปิดออกหมดได้ เพราะเป้าหมายหลักสูงสุดคือชิงแชมป์โลก และอาจจะด้วยตัวของนักกีฬานะคะ ร่างกายของนักกีฬาอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบในเวลาพร้อมกัน โค้ชก็ต้องเลือกผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบลงการแข่งขันนะคะ อย่างเช่นศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์แอดก็ต้องบอกว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียจริงๆ ข้อดีคือได้รวมทีมฝึกซ้อมด้วยกันก่อนที่จะไปแข่งชิงแชมป์โลกเนี่ยคือข้อดี ส่วนข้อเสียก็อาจจะเป็นเรื่องร่างกายสภาพร่างกายของนักกีฬาก็ได้ค่ะ เพราะว่าการซ้อมมันก็มีส่วนที่ทำให้ร่างกายอ่อนล้าลงไปบ้าง แต่ทั้งนี้นะคะ ความเป็นนักกีฬายังไงก็ต้องมีการฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ ก็รอดูกันต่อไปค่ะว่าศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์ไม่มีเพียวอัจฉราพรคงยศ และจะมีผู้เล่นคนไหนบ้างค่ะ แต่หลังจากที่เพียวอัจฉราพรคงยศให้สัมภาษณ์เมื่อวานความคิดแอดปุ้งปี๊ดขึ้นมาเลยนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวว่าคือโค้ชเก็บเพียวอัจฉราพรคงยศไว้เป็นไพ่ลับแน่นอน แต่ทุกคนในทีมชาติไทยทัพนักตบลูกยางสาวไทยถ้าพูดตรงๆก็ไพ่ลับหมดเลยค่ะ แต่ละคนมาตบฝั่งบล็อกจมขุดกันไม่ขึ้นโอ้โห ต้องบอกว่าเก่งค่ะทีมชาติไทยสาวน้อยของเรา ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับการที่เพียวอัจฉราพรไม่ลงแข่งในรายการอาเซียนกรังด์ปรีซ์ครั้งที่ 2 นี้ ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนฟังเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์นี้ด้วยค่ะ